ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งพิธีตักบาตรในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครอง ญาติมิตร รวมทั้งศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญ ได้มาสั่งสมบุญ กับพระภิกษุบวชใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม ในการตักบาตรร่วมกัน เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่งการตักบาตรนั้นนับเป็นการให้กำลังให้เรี่ยวแรงแด่พระภิกษุผู้บวชใหม่ ให้ได้มีกำลังศึกษาพระธรรมวินัย ฝึกฝนอบรมตนเองเพื่อเป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญแก่ชาวโลกสืบไป ด้านผู้ปกครองต่างปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรพระลูกชาย ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย และที่สำคัญได้เห็นบุตรหลานบวชเพื่อทดแทนคุณค่ะ